ครับ วันนี้ก็วันที่1นะครับ วันที่1สิงหานะครับเอ้ยวันที่2โทษทีนะครับ ลืมวันเลยครับวันนี้วันที่2สิงหานะครับ วันนี้เราก็เตรียมต้นนะครับรวดเร็วมากครับนะฮะระยะเวลาแค่ ประมาณไม่ถึง10วันนะครับ ตอนนี้เราก็เตรียมความพร้อมนะครับนะฮะก็ วันนี้ก็วันที่2สิงหานะครับเราก็ได้ต้นพร้อมสมบูรณ์นะครับนะฮะ ผมก็จะแพนกล้องไปฮะให้เห็นชัดๆนะครับ ตอนนี้เราก็ลงสารนะครับตอนนี้วันนี้ก็ ฉีดทั้งหมด3สายนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า วิธีฉีดยังไงฮะนี่อันนี้ฉีดแล้วนะครับ ใบเนี่ยนะครับก็ ช่วงนี้ใบเราเหลือเฟือนะครับเราจะฉีดตอนไหนก็ได้นะครับเพราะว่าเราเตรียมต้นมาดีนะครับ ใบอ่อนถามว่ารัดสุดไหมครับก็ยังไม่สุดนะครับแต่ ใบเราพอนะครับนี่ฮะดูนะครับ เมื่อใบเราพอแล้วเนี่ยต้นเราสมบูรณ์เนี่ยครับเราก็พร้อมที่จะลงสารแพคโคได้เลยครับ วันนี้ผมก็ลงที่ 15% นะครับ1กิโล ต่อน้ำ200 ลิตรนะครับวันนี้ก็ ฉีดทั้งหมด3สายนะครับนะฮะเดี๋ยวดูนะฮะ วิธีฉีดนะครับเราก็ฉีดยอดก่อนนะครับลงมานะครับแล้วเราก็ฉีด นอกในนะครับให้โซกนะครับ แต่ตอนนี้ก็น้ำก็จะย้อยอย่างนี้นะครับนะครับ พอฉีดเสร็จเนี่ยครับ <coughs> เขาบอกว่า ดินเปียกได้ไหมดินเปียกก็ยิ่งดีครับนะฮะ ถ้าเราฉีดอย่างเงี้ยไปสัก5 หรือ 6 ชั่วโมงเนี่ย นะครับสารก็เข้าเต็มที่แล้วนะครับนะฮะ ก็ฉีดนอกฉีดในโซกๆอย่างนี้นะให้น้ำไหลอย่างนี้นะครับ ฉีดทั้งนอกทั้งในนะครับ ก็เหมือนก็ฉีดยาทั่วไปแต่จะฉีดให้โซกนะครับ นี่เราก็มาดูอีกสายนะครับ อันนี้ก็ฉีดไปแล้วนะครับ ทุกอย่างนะครับเวลาเราจะฉีดสารนะครับเราต้องเตรียมความพร้อม ครับหนึ่งนะครับเรื่องเครื่อง ฮะเครื่องต้องพร้อมนะครับ ทุกอย่างนะคนงานต้องพร้อมนะครับ ความพร้อมต้องมีในตัวฮะ สำคัญที่สุดคืออะไรครับนี่ฮะ ต้นทุเรียนครับต้องพร้อมนะครับ พร้อมคืออะไรครับต้นต้องไม่มีโรคเลยนะครับ หรือใบนะฮะต้อง สวยงามอย่างนี้นะครับนี่ฮะ ผมจะส่งไปให้ดูนะครับ ฮะเวลาทำสารเนี่ยถ้าผมบอกเลยว่า ถ้าไปฉีดสารแล้วมีต้นมีโรคเนี่ยนะครับ เพราะหลังจากนี้เนี่ยใบเนี่ยนะครับ อันนี้ใบชุดนี้นะครับก็จะไม่ได้ออกอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะถูกกดไปอีก3 เดือนนะครับหยุดการเจริญเติบโตเนี่ยครับ3 เดือนนะครับ เดี๋ยวดูนะฮะนี่พนักงานนะครับ ตอนนี้เราก็มี พนักงานที่อยู่กับเรามานานนะครับ แล้วก็ รู้วิธีการฉีดนะครับ อันนี้ก็บุคลากรที่สำคัญที่สุดเหมือนกันนะครับ วันฉีดนะครับผมแนะนำถ้าเกิดเรามีคนงานนะครับเราควร จะควบคุมด้วยตัวเองนะครับ เพื่อให้สารแพคโคเนี่ย ลงต้นได้เต็มที่นะครับ หรือเวลาฉีดเนี่ยนะครับก็ต้องให้เปียกทั่วนะครับ เพื่อไม่ให้ใบแตกขึ้นมาอีกเลยนะครับ อันนี้เราก็ฉีดกันเห็นเนี่ยฮะ ทีมงาน ป๋าแสวงกับเจ๊เหมียวนะครับ ครับก็คลิปนี้ก็จะทำให้ลูกค้าทั้งประเทศรู้ว่า นะครับวิธีทำสารก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ สารแค่กิโล 200-300 บาทเองนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อสารน้ำให้เปลืองตังค์ครับเพราะเราสวนใหญ่อย่างเงี้ยครับ บางทีเราฉีดเยอะแต่ถามว่าสารน้ำ ในความรู้สึกสารน้ำใช้ง่ายครับนะครับ แต่ราคาแพงนะครับเขาเอาไปปั่นเขาก็เอาผงไปปั่นเป็นน้ำเหมือนกันแต่ถามว่าเปอร์เซ็นต์ถ้าเต็มนี่ ผมบอกสู้ผงไม่ได้นะครับแล้วเราก็มี คนไว้หนึ่งคนนะครับ คอยดักกวนน้ำยาไปเรื่อยๆนะครับ จนหมดถังนะครับ ก็อันนี้ก็สำคัญนะครับ นะก็พยายามดูตามคลิปที่ผมแนะนำนะครับ ถ้าใบเราดีนะครับเราไม่จำเป็นจะต้อง อาจใบออกมาครึ่งก็ได้ครับใบแก่ครึ่งนึงใบอ่อนครึ่งอะไรก็ได้ครับ นะไม่จำเป็นจะต้อง ให้ใบออกมาทั้งสวนนะครับสวยทั้งสวนเนี่ย นะครับมันก็คงเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าต้นสวยทั้งสวนเนี่ยนะครับ ภาพรวมเนี่ยถ้าต้นสวยทั้งสวนอย่างเงี้ยได้ครับทำได้ครับ แต่จะให้ใบออกมา สวยกันอย่างนี้หมด ก็คงไม่ได้เราดูตามภาพรวมนะครับ ถ้าภาพรวมเนี่ยมันออกมาใบดีแล้วนะครับเราก็ฉีดได้เลยนะครับฉีดทุกต้นนะครับที่เราอยาก ให้มันมีลูกนะครับเนี่ยฮะดูฮะ อันนี้ใบก็ยังไม่เต็มที่ฮะแต่เราก็จะไม่เว้นนะครับเราฉีดหมดนะครับ บางคนก็บอกว่าต้องเว้นอย่างนี้ก่อนต้องเว้น ต้นใบแก่อย่างนี้ยังฉีดไม่ได้อะไรอย่างนี้ครับไม่จริงนะครับอย่าไปเชื่อครับ ถ้าผมฉีดมาเนี่ย เวลาผมทำทีเนี่ยเป็นหลายพันต้นนะครับ ฉีดกี่พันต้นก็ช่างฮะผมก็จะฉีดหมดฮะ แล้วเราก็จะไม่กลับมาฉีดหรือเราอาจจะซ้ำเนี่ยก็ถ้าเราอยากได้ ใบไม่รัดหรือออกนอกฤดูเลยเราอาจจะฉีดสารอีกสักรอบก็ได้ฮะรอบที่หนึ่งแล้วก็รอบที่สองแต่ถ้า เราจะฉีด แค่ให้มันดกหรือว่า จะออก นอกฤดูบ้างอย่างเงี้ยครับเราก็ฉีดครั้งเดียวนะครับแต่ถ้าเราอยากให้มันออก นอกฤดูเลยนะครับก็น่าจะควรจะฉีดสักสองรอบนะครับ รอบแรกก็ไปที่ 1 กิโล 15% รอบหลังก็อีก1 กิโล 15% กับน้ำ200 ลิตรนะครับ รอบที่2ก็อาจจะครึ่งกิโลนะครับ ต่อน้ำ200 ลิตรนะครับอันนี้ก็ถือว่าหนักเลยฮะอันนี้ก็ทำแบบว่า ไม่ให้รัดกันนะครับเอาดอกกันจริงๆแล้วก็เอาลูกนอกฤดูเลยนะครับ ก็แล้วแต่เราจะพิจารณาตัวเองนะครับอันนี้อยู่ที่ความดุลพินิจของทุกคนนะครับ ว่าอยากได้นอกฤดูไหม ถ้าอยากได้นอกฤดูเราก็พ่น2รอบนะครับรอบแรกก็1 กิโล 15% ต่อน้ำ200 ลิตรรอบที่2นะครับเราก็ใส่ครึ่งกิโลต่อน้ำ200 ลิตรนะครับแต่ถ้าเราอยากเอารอบเดียวเนี่ยเราก็ใช้ 15% รอบเดียวเลยนะครับฉีดนอกฉีดในให้โซกอย่างนี้นะครับ นะทุกอย่างสวยได้นะครับ ดูฮะ ถ้าเรารักษาต้นดีๆอย่างนี้นะครับนะฮะ เราลงสารได้เลยครับ แต่ถามว่าถ้าไม่ใช่ฝีมือจริงๆนะครับผมบอกเลย ทุเรียนเป็นพันต้นหมื่นต้นเนี่ยต้องมีรากเน่าโคนเน่าใช่ไหมครับ นะฮะ สูตรป๋าแสวงนี่ไม่มีนะครับนะฮะก็ มีลูกค้าถามมาหลายรายทำไมหาต้นเน่าๆมาให้ดูมั่งไม่ได้เลยเหรอ ให้ดูรีวิวต้นเน่าๆให้ผมดูหน่อยนะฮะเดี๋ยว ต้องขอเวลาสวนอื่นครับว่าสวนเนี้ยผมดูแลมาดีหลายปีแล้วครับมันก็ไม่เลยไม่มีต้นเน่าเพราะว่าเราทำ แบบนี้มาเนี่ยเราจะไม่มีต้นเน่าต้นตายเลยนะครับ เนี่ยใบก็อย่างนี้นะครับเร็วมากครับไอ้ฟาสตัวใหม่เนี่ยนะครับ ฟาสตัวใหม่เนี่ยถ้าใครจะทำใบเนี่ย นะครับ15 วันนะครับเนี่ยผมฉีดแค่ฝังแค่อาทิตย์เดียวนะครับ ใบดีมากครับ ฟาสตัวใหม่แล้วก็ฉีดสุดยอดใบอีเวน้ำตาลทางด่วนนะครับแล้วก็ฟาส3ตัวเนี่ยฟาสอีเวสุดยอดใบ3ตัว ฮะจะทำใบอย่างเงี้ยฮะเร็วมากครับฮะฝังซอมบี้เข้าไป นะครับเราก็ฉีดสารได้เลยครับ แป๊บเดียวเอง10 วันนะฮะ เนี่ยนะครับ นี่ผมใส่824ไปดึกรอบแล้วนะครับนะฮะใส่รอไว้เลยนะครับวันนี้ขนาดใส่824รอนะครับใบยังแตกขนาดนี้ครับนะฮะ บางคนบอกว่าใส่824แล้วคงไม่รัดแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ นะก็ ตอนนี้ก็ถือว่า ใบสวยนะครับทุกอย่างสวยหมดนะครับ เรามาดูอันนี้สายที่2นะครับเดี๋ยวไปดูสายที่3กันบ้างครับ จะฉีดยังไงจะอยู่ยังไงนะครับ เรามาดูกันนะฮะเนี่ยวันนี้ทั้งวันก็คงไม่รู้จะฉีดแล้วหรือเปล่า3สายนะครับ ก็ภาวนาว่าฝนอย่าตกเลยนะครับ แต่ฝนตกเราถ้าขอใบแห้งแล้วเราก็ไม่กลัวนะครับ นะฮะใบแห้งแล้วเราก็ไม่กลัวเพราะว่า ไอสารที่เราฉีดไปเนี่ยครับอย่างนี้นะครับก็ไหลลงมาที่ดินนะครับ พอเราฉีดโซกนะครับ ลงดินดินก็รากก็กินอีกนะครับ วันนี้ก็ไม่รู้ผมก็คิดว่ามันอากาศมันโปร่งแล้วฮะก็เลยต้องเอาเลย จะรอให้โปร่งวันนี้ก็หน้าฝนนะครับทำใจ ครับอันนี้ก็สายที่3นะ แต่ก็ถามว่าจะทำสวยๆอย่างนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ต้องฝีมือจริงๆนะครับถ้าไม่ฝีมือเนี่ยครับ ทำยากนะครับทุเรียนนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ท้องนาเก่าดินถมทั้งหมดนะครับ แล้วก็ยกโคนอย่างนี้นะครับ ยกโคนเห็นๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ สมัครเขม้นครับพนักงานฉีดยาฮะ ถามว่าทำไมต้องมาดูแลเองครับอันนี้สำคัญฮะ รอบนี้คือรอบสำคัญสุดครับ เวลาลงสารนี่ฮะ ส่วนใหญ่เราต้องอยู่ครับ นะฮะมันเป็นรอบที่ สุ่มเสี่ยงกับการ หลงต้นมั่งอะไรบ้างอย่างเงี้ยถ้าหลงปุ๊บเนี่ยมันก็จะ ไม่ค่อยออกดอกนะครับเราก็เสียโอกาสไป1 ปีนะครับ ชาวสวนเนี่ยปีนึงก็ได้ครั้งเดียวนะครับ เหน็ดเหนื่อยมา12 เดือนนะครับนะฮะไม่ใช่เรื่องง่าย ประสบการณ์ต้องมีนะครับ ถ้ามีแล้วถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะครับ ต้นอย่างนี้ก็หมื่นกว่า 20,000 หมดนะครับ ฮะ สวยครับ ทุกอย่างสวยนะครับ อันนี้ก็ฉีดเร็วมากนะครับเพราะว่า ไปคนละ4 แถวนะครับ ไล่กันไปเรื่อยนะครับ ทุกอย่างต้องพร้อมนะครับเวลาเราทำงานนะครับ เรื่องเครื่องเรื่อง ทุกอย่างยานะครับ ต้องพร้อมหมดนะฮะสำคัญสุดคือ ต้นทุเรียนต้องพร้อมด้วยครับนะครับ วันนี้ผมก็คง เอาแต่ที่มันเนื้อนะครับที่มันไม่เนื้อผมก็ไม่อยากพูดนะฮะขี้เกียจนะฮะ บางทีเราพูดมากเกินไปก็ไร้สาระนะครับ ใครอยากจะทำทุเรียนนะครับก็เข้ามา ที่ร้านป๋าแสวงการเกษตรนะฮะก็ตามนี้นะครับนะฮะ วันนี้เราก็ต้องเริ่มฉีดสารนะฮะสิงหากันยาเนี่ยครับ2 เดือนเนี่ย นะครับเราก็ต้องรีบนะครับใบใครไม่ทันหรือใบใครไม่ดีก็ต้องรีบแล้วนะครับ อันนี้สิ่งสำคัญสุด ต่อยถือให้หน่อย ปกติลูกพี่เนี่ย นี่นะ ก็สวัสดีครับสวัสดี ที่ผมก็อธิบายอยู่นะครับตรงนี้ก็เลย ตอนนี้ก็ให้ลูกค้าเห็นหน้าเห็นตากันหน่อยวันนี้ผมก็เข้าสวนนะชุดสบายๆนะครับ แล้วก็ทุกวันนะครับ แต่ช่วงนี้ผมก็ต้องขออนุญาต เข้าสวนหน่อยนะครับ นะเพราะว่า เราก็จะฉีดสารนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าให้เกษตรกรทุกท่านนะครับ ทำตามในคลิปเนี่ยนะครับมันมีประโยชน์นะครับ วิธีฉีดสารนะครับหนึ่ง ความพร้อม นะครับต้องมีนะครับ หนึ่งเครื่องสอง คน สามต้นไม้นะครับต้นไม้เนี่ยนะครับทุกต้น ต้องไม่มีโรคนะครับเพราะหลังจากนี้ไปเนี่ยเราจะหยุด การเจริญเติบโตถึง3 เดือนนะครับ3 เดือนเนี่ย โอกาสที่ใบหยุดนะฮะใบที่เห็นอย่างนี้นะครับและต้องหยุดเลย นะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ ทุเรียนถึงจะออกดอกได้สม่ำเสมอ นะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยเราก็จะเหลือแต่ผดใบสะสมอาหารนะครับ ประมาณสัก 2-3 รอบเนี่ยเราก็จะออกดอกแล้วนะครับเข้าหน้าหนาวพอดีนะครับในนี้ก็สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับก็ฝากเกษตรกรทั่วประเทศไทยว่า คลิปนี้ที่ผมทำไปผมคิดว่า มีประโยชน์กับ คนทำทุเรียนทุเรียนเป็น อะไรที่งานที่ท้าทายนะครับ ถ้าไม่ใช่มือหนึ่งหรือเก่งจริงผมบอกเลยว่า ได้ลูกยากแล้วก็ได้เงินไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ แต่ถาม ไม่มีอะไร เงินดีเท่าทุเรียน นะครับแล้วก็ไม่เกินความสามารถของคนไทยเรานะครับคนไทยเราถือเป็นคนเก่ง นะครับก็วันนี้ก็ฝากเกษตรกรทั่วประเทศไทยว่า ถ้าชอบทำทุเรียนนะครับปรึกษาผมได้ครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ